สวัสดีครับ พบกับรายการอัปเดตประเทศไทยกับผมครับกิตพลเดชวิสัยครับ ก็พูดไปแล้วนะครับ เรื่องของคุณดนัยครับหมาแก่ซึ่งจะพักการทำรายการของท่านนะครับ ชื่อรายการว่าอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้นะครับ ที่เป็นหมาแก่แมวสาวครับ ก็ออกไป ก็หยุดแล้ว ตอนนี้ก็จะไม่มีคุณดนัยละ แต่ก็ไม่ได้ประกาศว่าจะหยุดไปตลอดชีวิตนะ เดี๋ยวจะกลับมาเมื่อพร้อม ตอนนี้ก็ให้คุณดนัยนะครับ ก็ไป ผมว่าไปพักผ่อน ไปทำอะไรที่อยากจะทำที่ไม่ได้ทำนะครับ การที่ทำรายการโทรทัศน์อ่ะ แล้วถ้าทำมานานแล้วนะ ทำมาเป็นเป็นสิบสิบปีนะ แล้วเงินท่านก็คงมีเยอะมากแล้วล่ะครับ แล้วก็จะน่าจะมีเป็นร้อยล้านนะครับ แล้วก็ก็ไม่ได้ทำอะไรเลย การทำรายการผมจะบอกให้ว่ามันต้องใจจดใจจ่ออยู่ อยู่ตลอดเวลาในการสืบค้นข้อมูลในการที่สมองมันต้อง active ตลอดเวลา ขนาดผมทำยูทูบเบอร์ทำ YouTube แค่วันละสามคลิป สามถึงสี่คลิปนะครับ ก็หมดเวลาไปทั้งวันแล้วนะ เพราะว่าการที่เรามาพูดในช่องเนี่ยสิบกว่านาทียี่สิบกว่านาที แต่เราต้องเตรียมการเราเตรียมตัวมาเป็นวันเลยนะครับผมแล้วมันก็ต้องเป็นแบบว่าวันต่อวันด้วยไง จะไปค้างไม่ได้ เพราะเหตุการณ์มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนึกออกปะเพราะงั้นก็เลย ผมว่าถ้าคุณดนัยนะ พอหยุดทำไปเผลอๆไม่อยากทำเลยนะ จะบอกให้ ผมมีพรรคพวกมีพี่ๆเป็นสสหลายคนนะ ก็เป็นสสมาหลายสมัย สามสี่ห้าสมัย พออยู่ๆก็โดนตัดสิทธิ์ทางการเมือง ห้าปีอย่างเงี้ย แรกๆก็แบบว่าเครียด เพราะว่าการเป็นสสมันต้องไปออกงานทุกวันไงเครียดไม่มีใครเชิญไม่มีอะไร แต่พอสักพักไปแล้วก็โล่ง แล้วก็ขอบคุณแล้วด้วยซ้ำไป ขอบคุณกกตที่แม่งยุบพรรคที่แม่งตัดสิทธิ์เอาจริงๆ มันก็เป็นอย่างนี้ครับ คนในอยากออก คนนอกอยากเข้า คุณดนัยก็เช่นกันนะครับ ก็ให้เกียรติท่านหน่อยดนัยเอกมหาสวัสดิ์นะ ก็ปรากฏว่า ก่อนจะเลิกนะ ก็ทิ้งบอม ผมว่าคุณดนัยนี่อาจด้านตันใจมานานนะ ผมว่ามานานมากเลยนะ มานานกับคุณสนธิลิ้มทองกุลจริงๆนะ มันต้องอัดอั้นนะพอวันนี้ก็ได้ปล่อย ปล่อย ปล่อยออกมาเลยนะ เขาก็บอกว่า อ๋อ รายการเขาชื่อเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand นะเขาก็บอกว่า เขาก็จะพัก ไปสักระยะหนึ่ง ให้อะไรต่ออะไรดีขึ้น แล้วเขาก็พูดถึงคุณสนธิลิ้มทองกุลว่า คุณสนธิพูดว่าสาเหตุที่หมาแก่หยุดจัดรายการ มาจากอาการโรคกำเริบหนัก จากเหตุหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ทำให้มีการป่วยเจ็บมาก อันนี้คุณสนธิเป็นคนวิจารณ์นะ และอีกสาเหตุอาจมาจากความไม่สบายใจกรณีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผบตรหรือบิ๊กโจ๊กถูกร้องทุกข์กล่าวโทษพัวพันคดีเว็บพนันมินนี่ ซึ่งหมาแก่กับบิ๊กโจ๊กสนิทสนมกันมาก และหมาแก่ให้การยกย่องบิ๊กโจ๊กเสมือนนายกับบ่าว มักเรียกเทพโจ๊กทุกคำนายกับบ่าวคืออะไรอ่ะ หมาแก่เป็น เป็นนายเหรอบิ๊กโจ๊กเป็นบ่าวเหรอไม่ใช่เหรอวะ หมาแก่น่าจะเป็นบ่าวบิ๊กโจ๊กเป็นนายเหรออันนี้ก็เป็นที่สิ่งที่คุณสนธิพูดและคำพูด อันเนี้ยมันทำให้ฟางเส้นสุดท้าย ขาด คุณดนัยก็มาพูดถึงพี่ พี่สนธิ พี่ก็เป็นสื่ออาวุโสที่ผมนับถือ พี่จะว่าอะไรผมผมก็เฉยๆไม่เคยได้ตอบโต้อะไรเลย ไปแจ้งความอะไรก็ไม่มีพี่หาว่าผมเป็น อะไรวะทำทำกิสันอะไรวะอะไรนะโรคอะไรนะที่แม่งแบบมือสั่น นะผมก็ไม่ว่าอะไร นะพี่ผมบอกว่าผมรับเงิน เดือนละสองแสนสามแสน จากคนนู้นคนนี้ผมก็ไม่ว่าอะไร ผมให้เกียรติพี่เสมอ ผมยกย่องพี่เสมอ ในการที่เป็นสื่ออาวุโส เป็นการคิดนวัตกรรมอะไรใหม่ๆ แต่ก็ไม่รู้พี่เป็นอะไรพี่จะอะไรกับผมมากมาย นักหนาผมก็ไม่เข้าใจผมไปทำอะไรให้พี่ขัดข้องหมองใจก็พูดลำพึงลำพันแบบนี้ นะ จริง ก็ไม่กระทารบ เพราะว่าปัญหาของหมาแก่เนี่ยคือมักจะโจมตีพรรคภูมิใจไทย มักจะโจมตีเรื่อง กัญชา นะ แล้วก็ ตัวละครของพรรคภูมิใจมักจะโดนหมาแก่วิพากษ์วิจารณ์ครั้งหนึ่งคุณชาดาไทยเศรษฐ์โทรศัพท์ ไปออกรายการสดเลย แล้วก็บอกให้หมาแก่ขอโทษขอโทษขอโทษหมาแก่ก็ขอโทษ นะครับผม คราวนี้นะครับคือบางทีนะ บางทีเราเวลาเราไปปิดประตูตีหมานะไม่ใช่ปิดประตูตีแมวนะ เวลาเราทะเลาะ กับหมากับแมว กับสัตว์อะไรก็ได้นะที่มันไม่สู้เราอ่ะ มันกลัวเราอ่ะมันเห็นหน้าเรามันก็กลัวเราอยู่แล้วมันไม่อยากจะยุ่งอะไรกับเราละ ใช่ป่ะถ้าเราไล่มันไปตรงนี้ มันก็จะหลบไปตรงนู้นเราไล่ไปตรงนู้นมันก็จะหลบไปตรงนี้คือมันไม่ปะทะเราไง แต่ปรากฏว่าถ้ามันไม่มีทางหนีแล้ว มันก็จะสู้ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเปิดช่องทำเป็นไล่ไล่เปิดช่องให้มันวุบหนีไป นะ ถ้าไปเอาเขาตายเอาเขาจนมุม พอเขาสู้มาแล้วเขาไม่ได้สู้ธรรมดานะครับเขาสู้ยิบตาเลย สู้แบบไม่กลัวตายเลย กรณีของคุณดนัยคุณหมาแก่ผมก็ ก็อยากจะบอกนะว่าคือท่านก็เป็นสื่ออาวุโสนะ ท่านทำสื่อมานานนานมากๆผมก็บอกไปในคลิปที่แล้วว่านานสมัยท่าน มีชื่อเสียงโด่งดังผมยังเป็นวุ้นอยู่เลยผมยังไม่รู้เรื่องข่าวสารบ้านเมืองอะไรเลยผมยังอยู่ในโต๊ะสนุกในบ่อนการพนัน ในสนามมวยในสนามม้าอยู่เลย นะ ผมก็เห็นท่านมานมนานแล้ว แล้ว โอเคกรณีกับคุณชาดาผมก็ดูก็มีเหตุมีผลคือเราพลาดไป เรา พูดถึงแบบว่ามันแบบ มันไม่ได้เป็นความจริงร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็ขอโทษโอเคอันนี้ก็คือสุภาพบุรุษ เราก็พร้อมที่จะขอโทษในสิ่งที่ผิดอันนี้ผมก็ชื่นชมหมาแก่หมาแก่ไม่ได้กลัวคุณชาดาหรอกนะ ไม่ได้กลัวในลูกนักเลงนะ แต่ก็เกรงใจอ่ะก็คือแบบตอนนั้นข่าวเรื่องมันผิดไง ก็ขอขอโทษไปก็ก็เท่านั้นก็จบมาก็จบ ผมว่านี่คือนักเลงนะ หมาแก่คือนักเลงนะไม่ใช่ไม่นักเลงนะคำว่านักเลงไม่ใช่โวยวายแม่งเสียงดังด่าคนนู้นด่าคนนี้ไม่ใช่นะ และที่ประกาศไม่กลัวใครไม่ไม่ใช่นักเลงนะนั่นมันไม่ใช่นั่นมันขี้โม้ นะ ขี้โม้ ไม่มีใครไม่กลัวใครหรอก ไม่ไม่มีใครไม่กลัวอะไรหรอกไม่มีใครไม่กลัวตายหรอกใครแม่งก็กลัวตายไม่มี ไอ้ไอ้ที่บอกไม่กลัวตายไม่อะไรแม่งโม้นะอย่าไปเชื่อมัน แล้วก็ต้องพวกเรานะ พวกสื่อมวลชน ไม่ว่าจะเป็นสื่อกระแสหลักสื่อกระแสรองยูทูบเบอร์อะไรทั้งหลาย เราควรต้องมีจิตใจที่หนักแน่นนะแล้วเราก็ควรที่จะกล้าชนกับแม่งทุกสิ่งทุกอย่างนะ ถ้าเราคิดว่าสิ่งไหนเราไม่ผิดเราก็ชนแม่งไปเลย ก็เท่านั้นเองสิ่งไหนที่เราทำผิดไปแล้วเราก็ขอโทษเขา ก็เท่านั้นเอง นะ อ่ะนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับเนี่ยพอหมาแก่ก็เดินทิ้งบอมไว้ไง พอดิ้งบอมแล้วก็ไปเลยไงเหมือนกับ ตีหัวเข้าบ้านไง ตีหัวปุ๊บแล้วก็เลิกทำไปเลย นั่นแหละตอนนี้ก็เป็นภาระของคุณสนธิลิ้มทองกุลแล้ว <laughs> ว่าจะตอบโต้อะไรหมาแก่กลับไป ดี นะครับผมนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมก็มีหน้าที่เสนอในแง่มุมของผมนะครับจะผิดจะถูก ก็ก็ช่างมันแหละครับ เพราะ มันก็ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกหรือเปล่าวะมันก็มีแต่ว่าจะถูกใจหรือไม่ถูกใจ ก็เท่านั้นเอง นะครับผมมาซื้อหนังสือผมดีกว่าครับคาถาตำราพลิกชีวิตครับเล่มละสองร้อยเก้าสิบบาทรวบรวมเรื่องราวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์พิธีกรรมพิธีการต่างๆไว้ในนี้นะครับผม แล้วก็ ติดต่อผมได้สามช่องทางครับ Facebook ดร.กฤษพลเดชวิสัยภาษาไทยนะ ไลน์ แล้วก็โทรศัพท์เบอร์ ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน ครับผม แล้วก็หลายคนบอกจดเบอร์ไม่ทันผมจะบอกครับถ้าดูในโทรศัพท์นะครับ คอปเลยปุ๊บเลยแล้วค่อยมาอ่านนะครับ คอปมาอ่านนะก็จะมีเบอร์ของผมนะครับผม พระนางพญาสยามครับ สองร้อยเก้าสิบเช่นการปลุกเสกสามวาระน่าจะเอาไปบูชาผมสร้างเองกับมือนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยหนึ่งในนั้นก็คือกระถางครับ กระถางต้นไม้นะครับอันนี้เป็นถ้วยกาแฟทำเป็นกระถางแคนตัส เป็นงาน handmade นะครับใบหนึ่งใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมงเลยขายสองร้อยยี่สิบบาทครับซื้อไปฝาก โยกย้ายตายแต่งซื้อได้เลยอุดหนุนกันด้วยขอบคุณมากๆครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ และขอบคุณที่ดูช่องกริชโพสต์ชาแนลด้วยดีเสมอมาขอท่านมีความสุขและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้